ดีกว่าเรามีตัวไหนบ้างนะ ตัวนี้ไม่เอาไปเท่ ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ก็ไม่เอา สิ่งของเราเท่ดีแต่ไม่เอาเพื่อนตัวนี้อ่ะ จัดมาสักตัวหนึ่ง คลาวได้แล้ว โหจีสัสกังฟู เย้เฮ้เฮ้ ลุงอ้วนมาแล้ว มาเป็นของลุงกันเถอะหนูๆ ไปเช็คตรงไหนก่อนดี ไกลนี้ก่อนละกัน เฮ้ยจะเอตัวเองไม่มีอ่าฮ่าคอนเทนต์มาแล้วจ้ะ ไปแล้วจังหวะนี้ อันแน่สองทียังไม่ออกเลยจ้า เฮ้เฮ้ ปาขวดเอาตัวขวาละกัน ถูกใจลุงมากๆ เอ้ยหนึ่งทีจะเนาะ ตรงไป ไปไหนไปไหนข้ามกำแพง ยังไงข้ามกลับไหมข้ามกลับโอเค ดักซ้ายเรียบร้อยโดนด้วย ไปไหนวะมันไปไหนวะ เฮ้ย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 มึนมึนโอเคอยู่นี่ จึ๊บ ล่วงไปโอ้จูเก่งเหรอ เก่งขนาดเลยเหรออยู่ข้างไหนก็แพ้คนอ้วนเหรอวะ นี่จะเรียกกินยาแคลขวดนะจ๊ะเด็กๆ หนูน่ะเป็นของลุงแล้ว แขวน เงียบชู ตรงโน้นสินะอ้วนมาแล้วยังปั่นอยู่ด้วย ไม่ต้องซ่อม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แถวนี้เปล่าไม่ใช่ อยู่ไหนกัน อีกสักเครื่องหนึ่ง ถีบด้วยตีน ตัวต่อไป อันแน่ ยังไงยังไงปลาโอ้สองตัวจ้าเอ๋ตัวเอง ไปไหนไปขวาดาก เอากลับมากลับมากลับมา อันนั้นแน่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 อันนั้นไปไงไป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  แน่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 จุกซ้ายจุกขวาโหเก่งเก่ง มุกนี้ข้ามให้ก็ได้ นี่ข้ามแล้ว ไงจุกต่อป่ะจุกต่อป่ะอันแน่เลี้ยวขวา ไปไหนเก่งเหรอ อุ้ยปลาไม่โดน โอ้ เก่งเก่ง หืม เสียงอะไรเมื่อกี้ นี่ โอ้ยแม่พวกนี้จุกเก่งเลย โอเค โอ้ยจุกต่อจุกเก่งนี่กินยาต้องเขย่าขวดก่อน โอเคเรียบร้อย ข้ามกำแพงเลี้ยวขวาโอเค แถวนี้แหละ แน่ จุกอ๋อไวไวนี่มันไวนี่มันไว อันนั้นซ้ายขวา ซ้ายขวา อืมเฮ้ยน่ารำคาญจริง อ้วนมาแล้วเป็นของลุงซะเถอะ ยังไงยังไงโอ้โหปวดตาปวดแสบปวดตา เฮ้ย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 ไอ้นี่มัน เก่งเหลือเกิน ฟัน หลุดหลุดหลุด ไม่รอดจากมือลุงง่ายๆหรอก นี่ปลาเป็นที เขย่าขวด หมุนหมุนหมุน มา มาจุกเก่งกันมั้งอะฮะ จับแขวนแถวไหนดีแถวไหนดี โอ้ยปั่นเร็วจัดปั่นเร็วจัดตีนี้ แขวนข้างบนแขวนข้างบนขึ้นตรงไหนวะ เออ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 หาที่ขึ้นหาที่ขึ้นไม่เจอ ตรงนั้นก็ได้ เออมันจะดิ้นหลุดปะเนี่ย เออมันดิ้นหลุด เฮ้ยเฮ้ยรับไม่ได้ เดี๋ยวซ้าย เจ็บเจ็บเหรอ ปาดัก ยกไปนาทีโอ้มุมเดิมโอเคปา พิษปาไปอีกทีหนึ่ง ข้ามมาไหม ลุงวิ่งแล้วก็ไป โอ้โหแม่คือกำแพง อันแน่ โอ้ โดนอีกรอบไม่เข็ดไอ้นี่ไม่เข็ด ข้ามกำแพงเลยหล่อเท่ เอ้ยรีบแขวนดีกว่า เดี๋ยวมันดิ้น เดี๋ยวสักไกลเลยโอ้โอ้โอ้ดิ้นเก่งดิ้นเก่ง โอ้ไม่นะมาสอนเครื่องแล้วนะ นี่ขึ้นไม่ได้เหรอ ถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เลิกดิ้นได้แล้วมันดิ้นอีกแล้วไปคนอื่นก็ได้วะ เฮ้ย โหดเหลือเกิน จุกเก่งเหลือเกินในบ้านนี่ ยาเขย่าขวดแป๊บ เฮ้ยเสียเวลาเสียเวลา จึ๊บไม่เข็ดไม่เข็ดไม่เข็ดรอบที่สาม โคตรเสียเวลาเลยจับไอ้นี่ โอ้ฟันเลือดหมดตัวแล้วมั้งเนี่ย เอ้ยใกล้ตัวเว้ยนี่แขวนมึง จุกเก่งเหรอฮะ ดิ้นดิ้นดิ้นเก่ง เสียเครื่องนั้น ไปแล้วจ้าลุงมาแล้วรอลุงก่อน ปั่นยังไม่เสร็จเหรอจ้า เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า เอาตัวนี้ก่อนเลย จุก เอ้ยอุ้ยโอ้โหฟันโดนพอดี ไปกดตีไม่ติดไม่เป็นไรได้เหมือนกัน จุกกลับจุกกลับ ทำอะไรก่อนก็ได้มา จุกไป จุกไปจุกไปทั้งวันทั้งวัน จุกกำแพงวะ จึ๊บไม่ เสียเวลาจริงเลย เฮ้ยตรงนี้ จุกมันเก่งเหลือเกิน ยาเขย่าขวดก่อนไม่เป็นไรให้มันเดินไป ตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายอ๋อ เล่นซอกเล่นมุมแน่ซ่อนตรงนี้กูเห็นนะจ๊ะ แน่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  จึ๊บ บางขางเรียบร้อยโดน โอ้โห โอ้ โอเคไม่เป็นไร โดนพิษอยู่เมื่อกี้ ปาดัก ตาบอด ลุงโหดลุงโหดมากๆฝึกมากับตัว ไปไหนดีไปไหนดีโอ้โหอยู่อย่างไกลเลยแต่ได้อันนี้ก็ได้ น้องทันแหละ เฮ้ยเอ้ยอย่าดิ้นหยุดดิ้นได้แล้วไปของลุงเถอะ จุกเก่งจุกเก่ง กินยาเขย่าขวดนะหนู แล้วก็ฟันไปหนึ่งที โอเคเดินเหลือตรงไหนวะตรงนี้ เครื่องไหนเสร็จตรงนู้นเสร็จเลี้ยวซ้าย ดักขวาก่อนดักขวาดูก่อนอยู่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แม่ตาฝาด แถวนี้แหละ เสียงใครทำเครื่องอยู่ปะเนี่ย พัง อยู่ไหนกันอันแน่ โอ้ไม่เห็นเหรอจ้า แน่ไฟฉายมีไฟฉายมีไฟฉาย เฮ้ยมันไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ ดักตรงนี้ โอ้ยดักโคดักอันแน่ ข้ามแผ่นไม้ข้ามกลับ พังทิ้งก็ได้มา โอ้ ตาบอดตาบอด ไอ้เจ้าบ้านี่ เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งหนีวิ่งหนีเขาฟังอย่างนี้ โอ้โหหมุนกล้องไม่ทันอยู่ไหนวะ อ๋อแผ่นไม้ ไปทางซ้ายเหรอจ้า แถวนี้แหละอันแน่วิ่งกลับมาด้วย ดูถูกกันเกินไปแล้วไอ้เจ้าเด็กนี่ อันแน่แน่แน่จุกซ้ายขวาสุดจุกซ้ายขวารอชาร์จของแป๊บ ไปซ้ายแล้วโอเคดักซ้ายนี่เห็นอยู่เห็นตัว ตาทิพย์ แล้วมันไปไหนวะเนี่ย อันแน่ จุกอ้าว มันเข้าแผ่นหนีไปแล้ว แย่จังไม่เป็นไรเราได้3ตัวแต่ว่ายังเยอะอยู่